ตัวแทนชาวระยองขอคัดค้านการกระทำบ่อนคาสิโน และกฎหมายศาสนาและทุกศาสนาทำลายคำสอนของพระศาสดาทุกศาสนามอมเมาประชาชนไม่สามารถทำให้พวกเราร่ำรวยได้อย่างที่พูดกันจะถอนเราจะไม่รับการถอยเราจะขอให้รัฐบาลยกเลิกอย่างเดียวชาวระยองไม่เอา
คาสิโน ไม่เอาคาสิโน คนระยองไม่เอาคาสิโน คนระยองไม่เอาคาสิโน
เข้าได้เลยครับ
ให้ยกเลิกและถอนกฎหมาย Entertainment Complex อย่างเดียวไม่สามารถที่เอากลับมาในสภาได้อีกเพราะว่าเรามองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นการเซาะก่อน บ่อนทำลายพระศาสนาอย่างแท้จริง ไม่มีศาสนาองค์ใดสอนให้พวกเรายุ่งเกี่ยวกับการพนันแต่รัฐบาลชุดนี้เอาการพนันเข้ามาเพื่อมอมเมาประชาชนเป็นข้ออ้างในการรับภาษี
ก็กรณีก็ของ112เราก็ไม่ต้องการให้เป็นเหมือนที่ผ่านมาเหมือนพรบนิรโทษกรรมลักหลับเนาะแต่ก่อนมันก็จะมีพรบตัวนี้ที่ประชาชนออกมาลุกฮือ และพรบตัวนิรโทษกรรมที่บวกไปด้วยมาตรา112เราก็ไม่เห็นด้วยค่ะเพราะว่ามาตรา112ไม่ได้อยู่ใน การเมืองมันเป็นกฎหมายปกป้องประมุขของประเทศคนที่ละเมิดก็ต้องสมควรที่ได้รับโทษค่ะ